เดี๋ยวจะไปดูศาสตร์ปันสุขสุดสัปดาห์วันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ทางกรม การพัฒนาชุมชนนะครับเขาไปสร้างอาชีพ
ค่ะ
ส่งเสริมการเลี้ยงชันโรงนะครับเวลาเราพูดถึงชันโรงก็คือน้ำเขาเนี่ยคล้ายๆกับน้ำผึ้ง
อ
แต่เราอาจจะไปเรียกว่าน้ำผึ้งน้ำผึ้งแต่ความจริงมันมีชันโรงตัวมันเล็กนะครับตัวเล็กลงแต่น้ำชันโรงเนี่ยเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้
ืม อืม ค่ะ ค่ะ
เยอะนะครับ
ค่ะ
เรื่องราวเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณภัทรดนัยเทศสุวรรณนะครับ
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดนนทบุรีจะพามาดูการเลี้ยงชันโรงนะครับแล้วก็นำน้ำผึ้งจากชันโรงมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงโควิด -19 แบบนี้ว่าแต่น้ำผึ้งกับน้ำผึ้งจากชันโรงมันแตกต่างกันยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับไปดูพร้อมกันเลยไป พี่รัตวันสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
แต่งชุดแบบนี้ไม่ร้อนเหรอครับพี่ว่าแต่จะไปตรวจโควิดที่ไหนครับพี่
อ๋อ จะตรวจโควิดให้กับผึ้งชันโรงค่ะ <laughs> คือวันนี้เราจะสอนวิธีการคั้นน้ำผึ้งชันโรงนะคะ
อ๋อครับพี่โอเค แล้วทำไมพี่ต้องใส่ชุดแบบนี้ด้วยล่ะครับพี่
เพื่อกันค่ะ เพราะว่าชันโรงเขาจะเกาะติดเราแล้วตัวเขาจะตาย เขาจะตอมแล้วอะไรที่เป็นสีดำเขาจะชอบมาก ถ้าเขาติดผมเนี่ยไม่ออกเลยค่ะ อันนี้นะคะ เป็นชันโรงที่6 เดือนแล้วนะคะ สามารถจะคั้นน้ำหวานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคั้นเอาน้ำผึ้งชันโรงเนี่ย แล้วก็เราก็จะเอาไปทำฟ้าทลายโจรลูกกลอน
พี่รัตดาวันครับผึ้งกับชันโรงมันแตกต่างกันยังไงครับพี่
ต่างกันค่ะชันโรงจะไม่มีเหล็กในและตัวก็จะเล็กกว่านะคะ และเขาจะตอมดอกไม้ทุกชนิด โดยเฉพาะดอกรักแรกพบ แล้วก็ฟ้าทลายโจรเขาจะชอบมาก ชันโรงเนี่ยจะไม่กินน้ำตาล ถ้าเลี้ยงผึ้งเนี่ยเวลาไม่มีดอกไม้เขาก็จะเอาน้ำตาลมาให้กิน ผึ้งก็จะกินแต่ชันโรงไม่กิน ชันโรงจะตอมแต่เกสรดอกไม้อย่างเดียว จะมีคุณค่ามากกว่าน้ำผึ้งธรรมดา คือธรรมชาติเขาเด่นชัดเลยนะคะ อันนี้คือน้ำหวานเขาแยกออกมาเลยนะคะ อันนี้ก็คือไข่ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะแยกเนี่ยนะคะ ใช้ที่แซะ ใช้เกลียงเนี่ยค่ะแซะ หลังจากที่เราคั้นน้ำผึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำผึ้งชันโรงไป ทำสมุนไพรฟ้าทลายโจรลูกกลอนนะคะ เพื่อต้านโควิดค่ะ พอเราผสมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาปั้นนะคะ สรรพคุณก็คืออันนี้ค่ะที่ต้านโควิดได้นะคะ แต่อันนี้จะดีกว่าแคปซูลตรงที่ว่ามันมีน้ำผึ้งชันโรงด้วย เพราะตัวน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยมีตัวยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทานง่ายแล้วก็ มีคุณค่ามากกว่าใส่แคปซูลนะคะ
เราได้นำ 50 ครัวเรือนนะคะนำไปศึกษาดูงานที่แหล่งผลิตคือที่จังหวัดสมุทรสงคราม เสร็จแล้วเราก็นำมาให้เขามีการสาธิตการผลิตมีการฝึกอาชีพ พอหลังจากนั้นเราก็ยังมีอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งชันโรงตัวผึ้งชันโรงกับอุปกรณ์เนี่ยแล้วก็แจกจ่ายไป 50 ครัวเรือน คนที่ไปทั้ง 50 ครัวเรือนเขาสามารถดำเนินการได้ มีอาชีพเสริมได้ ได้น้ำผึ้งมา ซึ่งน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีสรรพคุณทางยาที่สูงกว่าผึ้งปกตินะคะฝ่าจะได้ผลผลิตมา 6 เดือน พอได้มาแล้วเนี่ยทุกคนก็จะนำพามาสู่แหล่งผลิต แล้วก็นำมาแปรรูป ซึ่งตรงนี้เรามองว่ามันเป็นกลางทางที่สำคัญมาก ปลายทางของเราเมื่อแปรรูปแล้วนะคะ เราจะหาตลาดให้เขายังไง แหล่งที่ผลิตตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย คนก็สามารถมาเรียนรู้ได้ด้วย มาท่องเที่ยวด้วย มาซื้อผลิตภัณฑ์ด้วย ก็เป็นแหล่งตลาดที่สำคัญนะคะ
นอกจากนี้แล้วยังได้ส่งเสริมให้เอาชันโรงไปเลี้ยงอยู่ในสวนสมุนไพรเพื่อให้น้ำผึ้งที่ได้มีคุณสมบัติที่พิเศษเพิ่มมากขึ้นด้วยล่ะครับ
เราก็คิดว่าการเลี้ยงชันโรงเนี่ยปกติเราเลี้ยงในสวนธรรมดานะครับ เราก็คิดว่าอยากจะทำให้เกิดการพิเศษขึ้นมาหน่อยให้ได้น้ำผึ้งชันโรงที่คุณภาพดี เราก็เลยมาเลี้ยงในสวนสมุนไพรเพื่อให้กินเกสร น้ำหวานจากเกสรสมุนไพรซึ่งมันมีเป็นเกสรที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรอยู่แล้วนะเราจะได้น้ำผึ้งคุณภาพดีนะครับซึ่งมันเป็น story อีก story หนึ่งไม่เหมือนที่อื่นก็จะทำให้เราเกิดรายได้นะฮะสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น
สร้างรายได้แล้วก็สร้างความยั่งยืนให้ชุมชนมากนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยราคาไม่ตก นะคะ ถึงจะเป็นยุคโควิดซึ่งธุรกิจอย่างอื่นแย่นะคะ แต่ของเราก็ยังจำหน่ายได้เรื่อยๆนะคะ